เครื่องดื่ม ภาษาโรมาเนีย
Băuturi. Limba română.
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์
Băutură alcoolică.
เครื่องดื่ม
Băutură.
น้ำโคล
Cola.
น้ำ
Apă.
นม
Lapte.
น้ำมะนาว
Limonadă.
กาแฟ
Cafea.
คัปปุชชีโน
Cappuccino.
ชา
Ceai.
น้ำผลไม้
Suc.
น้ำแร่
Apă minerală.
อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา
Nu uitați să vă abonați la canalul nostru.